เอาเข้ากล้องเข้ากล้องเลยพ่อมีปลาไหลมาฝากด้วยครับ
ได้
มีปลาไหลครับกับรถ บอขั้นเก่าพ่อมันได้ซ่อมดูโพดแบบนี้ละ
ซื้อปลาไหลแถมรถ
แบบสตาร์ทมือเลยขี่จวดรถบัสนี่
พ่อก็สิสอนมันไว้อยู่ บ่สอนหรอก
บอตัวนี้เวลาเขาไปในเมืองได้หน้าพ่อ มันสิง่าย
ดีใจแล้ววันนี้นะ
ดีใจอยู่แต่ว่าพ่อเขาบ่อยากให้ลูกเต้าเสียเงินการลำบากนำ
ได้ ดีใจแล้ววันนี้
การลำบากนำ
นี่ล่ะโอ้ยเทื่อพ่อที่ส่งเรียนจบมาได้ หาเงินเดือนได้ก็ให้พ่อแม่สบายได้แม่นว่าก็ได้ ครับสวัสดีครับนะครับวันนี้นะครับ มารับสมาชิกใหม่เข้าบ้านนะครับ <laughs> มอเตอร์ไซค์ไม่พอขับครับ อ่ะยางมือน้ำกันครับ โอ้มีแต่คันงามๆครับ ตัวนี้เป็นเวฟ125นะครับเวฟ 125i คันนี้ว่า สีขาวนะครับตัวนี้เป็นสีเทา สวยนะครับสีแดง สีน้ำเงิน ตัวนี้เป็นเวฟ นะครับ 110i นี่ เล็งไว้ครับเล็งไว้คันนี้แหละนี่ สีแดง ล้อแม็ก ราคาประมาณ 45,000 47,000 ครับคันนี้ 47,000
พิกัดนะครับชานยนต์ของ นะครับชานยนต์บ้านดุงเนาะช่วงนี้ราคาโปรโมชั่นลดพิเศษช่วงฤดูฝน เห็นไหมครับ แถมเครื่องตัดหญ้า นี่ ดูไว้คันนี้เลยครับนี่สีแดงนี่ สีแดงล้อแม็ก 47,000 ถ้วน ขอบคุณพญาเต่านะครับขอบคุณพญาเต่า <laughs> พญาเต่า311ครับ
เรียบร้อยครับแถมคนงานไปได้3 คนกลับไปดำนาด้วย ขึ้นรถเลย ดำนาเสียค่อยกลับมาส่งขอบคุณชาญยนต์บรรดุครับ
ซื้อกระติกน้ำแถมรถยนต์
มาแล้ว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 
<laughs> มากับฝนด้วยค่ะ
มาแล้วมาแล้ว มาพร้อมกับสายฝนเลยครับ เอาพ่อจะไปใช้นี่นะ
เราไม่ให้ยัง
เซอร์ไพรส์นะครับเซอร์ไพรส์พ่อเฒ่า เอารถลงซอยกันก่อนพ่อ เอารถลงซอยกันก่อนนี่นะ
ดีใจแล้ววันนี้นะ
ซื้อรถไปพ่อได้นี่นะ
โอ้ย
ดีใจแล้ววันนี้นะ
เดี๋ยวมันก็ค่ำไปมาซื้อ
ซื้อแล้วพ่อซื้อเรียบร้อยแล้วมันค่อยบ่ได้ซ่อมยาก
ข้างหนูหลายเสื้อไอ้ไม้ตัวมาเบิ่งดูนี่นะ
เอาเบิ่งมาส้มเนี่ย
ถ่ายรูปเดี๋ยวรถอย่างรถ
พ่อตาหน้าเป็นงงๆนะครับ <laughs> หน้าเป็นงงๆนิดหน่อย <laughs> เอาเข้ากล้องเข้ากล้องเลยพ่อมีปลาไหลมาฝากด้วยครับ
ได้
มีปลาไหลครับกับรถ บอกขั้นเก่าพ่อมันได้ซ่อมดูโพดแบบนี้ละ
ซื้อปลาไหลแถมรถ
แบบสตาร์ทมือได้ขี่จวดรถบัสนี่
พ่อก็สอบมันไหวอยู่ หรอก
บอจะนี่เวลาเขาไปในเมืองได้หน้าพ่อ มันก็สิง่าย
ดีใจแล้ววันนี้นะ
ดีใจแต่ว่าพ่อเอาไปให้ลูกเต้าเสียเงินการลำบากน้ำ
ได้ ดีใจแล้ววันนี้
การลำบากน้ำ
นี่ล่ะโอ้ยเทื่อพ่อที่ส่งเรียนจบมาได้ หาเงินเดือนได้ก็ให้พ่อแม่สบายได้แม่นว่าก็ได้ นี่ละ
ขอบใจหลาย ขอบใจ
ดีใจแล้ววันนี้นะ
ใจ
พ่อตาเป็นงงๆนะครับยังไม่รู้เรื่องเลยครับ ไม่ได้บอกล่วงหน้าเลย
ดีใจแล้วบ่นี่ <laughs> โอ้ยคนดีใจอีหยังฝนก็ตก <laughs> ปานนั่นก็ยังสิเสียดายอยู่คันเก่าๆก็ได้โอ้ยซื้อให้ใหม่เลยคันสีแดงคือกันนี่เลย
ถูกไม่แพงขอแดงไว้ก่อน
เบิ่งพี่น้องคันนี่ลูกเขยซื้อมาให้ติดซาเล้งสีฟ้าๆอยู่นี่โอ้ย ซ่อมแล้วซ่อมอีก เพิ่นซื้อรถมือสองมา ว่าเอาเก่าๆมาติดซาเล้ง ซ่อมแล้วซ่อมอีกว่าซั่น บาทที่นี่ก็ศูนย์แท้น้อวะ
ค่อยบ่ได้รอค่อยบ่นะพ่อ
มึงดู
ค่อยบ่ได้ล่างยากก็รอแม็กรอ ถ้ามันเถามาคนติดซาเล้งมันค่อยสิง่าย เป็นรอแม็กขนาด
คือว่าสีแดงมากบ่นี่น่ะ
มักแต่ว่าพ่อบ่อยากให้ลำบากมันอยู่ที่เก่า
จมบ่อยากให้ลำบากเสียเงินเสียทองโอ้ย
บ่อยากให้เสียเงินเสียทอง อยากให้เด็กสองคนนี่ฮักกันอยู่นำกันบ่มีผิดบ่เถียงกันพ่อฮักพ่อคิดจังซั่นพ่อคิดพ่อ พอได้ยินลอมๆแลมๆผิดกันในท่านในที่พ่อบ่มัก อยากให้ล้อมๆแลมๆนำกันมีหยังกะนั่นกัน เนี่ยพ่อมักไปจังซั่น
ถึกเทศอีกพอ
เอาลงเลยผมไปโรงพยาบาลพุ่น ไปโรงพยาบาลป่ะ
ไปโรงพยาบาลว่าจังได
เอาลงมันก็จะได้ขี่
เอา
บ่ได้ดอกต้องไปโรงพยาบาล
เอาเมียในบ้านพุ่นละจะเอาไว้เท่านี้มันพ่อก็สิเมียนอนบ้านแล้วนะ
บ่
เออสิเมียนอนบ้านแล้ว
ไปโรงพยาบาลดีกว่า
เพราะว่าหน้ากระดำแล้วเราสิเมียนอนบ้านแล้วเอาเมียลงบ้านพุ่นละ เดี๋ยวลงช่วงไหนก็ต้องค่อยว่าพ่อสิเอาเมียในบ้านนิดเดียว
ฮะก็จะ ดีใจพ่อดีใจป่ะนี่
ดีใจ
เอาดีใจดีใจยิ้มนะครับยิ้มนะ
ดีใจแล้ว
ไปละไป พ่อเขาในบ้านนิดเดียว
เอา แล้วก็ <laughs> ขี่รถซาเล้งมาบ้านคือเก่าเรื่องบักจกว่าซั่นพี่น้องโอ้ย
สวัสดีครับมื้อนี้นะครับมา ทดลองรถใหม่นะครับ ทดลองรถใหม่ให้พ่อเฒ่านะครับเด้อ เอาขึ้นเลยพ่อบัดนี้ ขึ้นตัวขาตั้งขึ้น ขาตั้งพ่อขาตั้ง กดสตาร์ทเลยพ่อบัดนี้ นี่ ใส่เกียร์ไฟธรรมดาเลย กดลงกันละพ่อกดลง คือจังรถอันนั้นพ่อนั่นนะคือจะขั้นนั่นละกันนั่นน่ะ ขี่ค่อยๆขี่ไป ไปแล้วครับไปแล้ว